สวัสดีครับ หนีแฟนเที่ยว by เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ก็คือสืบเนื่องจากที่เคยดูคลิปคลิปหนึ่ง เขาไปทำให้เบาะรถเขาเปิดได้กว้างกว่าเดิม ก็คือเลยมาลองทำมั่ง ก็วันก่อนก็ได้รื้อทั้งวันเลยครับ เลิกงานมาก็จัดการรื้อข้าวก็ไม่ได้กิน อยากทำให้มันเสร็จ แต่ผลสุดท้ายพอทำเสร็จปุ๊บ ก็ประกอบเข้าเองไม่ได้ ก็ต้องไปร้านอยู่ดี ก็เสียตังค์ร้อยหนึ่งค่าเสียเวลาช่างช่างเขาบอกประมาณนี้คือผมทำอะไรกับเบาะรถผมนะครับ ก็คือเปิดเบาะขึ้นมา เปิดเบาะขึ้นมา ก็คือของเดิมเขา ของเดิมเขาจะอยู่ ของเดิมเขาจะอยู่ประมาณนี้ฮะ ของเดิมเขาจะอยู่ประมาณนี้ เวลาเอาของใส่หรือหยิบของออก มันก็จะลำบากหน่อยนึง คือเราก็จะต้องได้มุด ได้มุดบางครั้งเบาะมันก็ร่วงใส่หัว ผมก็เลยทำการรื้อออกซะ ทำการจัดตรงนี้ นี่จัดตรงนี้ใหม่ ก็คือมันจะมีตรงค้ำกันอยู่ตรงนี้ คือผมก็ทำการตัดออกประมาณสักนิ้วไอเซนหนึ่งถึงเซนครึ่ง โอ้มืด ก็จะมองไม่เห็นก็ตัดออก มันก็พอตัดออกปุ๊บเสร็จปุ๊บ มันก็จะเปิดได้ประมาณนี้ เวลาเราเก็บของเอาของมันก็จะง่ายต่อสำหรับเราครับ ก็คือแนะนำนะครับ ใครที่อยากทำก็ทำได้ฮะ ก็จะเป็น Forza หรือ เอ ดี วี เนี่ยครับที่ทำครับ วันนี้ก็มีมาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ